สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม The Vanishing of Ethan Carter การหายตัวไปของ Ethan Carter นั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ในเหมืองร้างจาก part ที่แล้วนะทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องของ คุณแม่เรา ตุยนิเย่อยู่ในลิฟต์นะ เพราะคุณพ่อ ได้ ทำการ อะไรนะ ให้แม่จมน้ำในลิฟต์เลยนะทุกคน โอ้โห โหดมาก ซึ่งเหมือนกับว่าพ่อเขาอะ น่าจะ ปกป้องลูกอะเนาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ย อีธานแค่เด็กเองนะทำไมคุณจะต้องแบบเอาอีธานไปให้ อะไรที่เขาเรียกว่าผู้หลับไหลใช่ไหมล่ะ เออ ตอนนี้คือ ตัวพ่อเขาบอกว่าเออ ตอนนี้ทุกคนอะเหมือนป่วยกันหมดเลย แบบจะเอาอีธานให้ใครก็ไม่รู้อะนะ ที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาเรียกว่าผู้หลับไหลเนี่ยเขาคือใครกันนะนะ เออ ตอนนี้เราก็ ถัดจาก ถัดจากที่มีเรื่องของคุณแม่นะ เราก็ได้ ขับรถรางของเหมืองเนี่ยมาเจอถ้ำนี้ทุกคน เออ งั้นเรามาดูกันว่าถ้ำนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะ โอ้โหทำไมมันรู้สึก วังเวงจัง ฮัลโหลสวัสดี มีใครอยู่ไหม เออ โหมืดจังวะ ฝั่งนี้ โหต้องลงลึกเข้าไปอีกเหรอ จริงปะเนี่ย สวัสดี สวัสดีจ้า โห ลงลึกอีกนะทุกคน มันวังเวงงี้วะ ข้างหน้านี้ อีธานมันเล่นอะไรที่นี่วะ ฉันกลัวเด้อ ถึงแม้มันจะเป็น เอ่อ เกมแนวสืบสวนก็เถอะ มันก็มีเรื่องอะไรนะ จิตวิญญาณเรื่องอะไรผู้หลับไหลมาอีกนะ เราทำไงดีวะเนี่ย อาเพลงขึ้น เพลงขึ้นทำไม สวัสดี มีอะไรให้เราบ้างไหมเนี่ย โอ้โห ลงลึกไปอีกเหรอ โอ้โห ลึกเกิน ลึกไปไหนวะ มีอะไรให้เราไหมเนี่ย เอ่ม ลึกเกินไปนะ เอาจริง ฮัลโหล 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 มี โอ้โห โอ้โห ตรงนั้นอย่างมืดเลยว่ะทุกคน มีอะไรให้เราบ้างไหมเนี่ย สวัสดี ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ฮัลโหล โอ้โห แม่งอยู่คนเดียวด้วยนะ ไอ้ โอ้ลึกโคตรทุกคน โอ้ เจอประตูไม้ ประตูไม้อะไรอ่ะ แล้วก็มีกระดาษบางอย่าง อะไรเอ่ย ถ้าคำเตือนนี้ยังคงอยู่ อย่าเดินต่อ ถ้าคำเตือนนี้ยังคงอยู่ ที่กรรมของเราล้มเหลว ถ้าคำเตือนนี้ยังคงอยู่ ประตูแห่งท้องทะเลยังคงปิดสนิท ฮะ เขาบอกว่าอย่าเข้าไป อ่า โหลดผีแน่ๆ ข้างในมีอะไรหรือเปล่าวะ โอ้โห เอาแล้ว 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 สวัสดี นี่อะไรอ่ะ เอ๊ะ เอ้า อันนี้แผนที่ว่ะทุกคน แผนที่ โอ้ กว้างนะ แล้วคือเราถ้าเดินตรงไปใช่ไหม มันก็มีทางขวา มีโถงใหญ่นะ เออ เราลองเดินไปดูกัน มีอะไรไหมเนี่ย อ่า อ่า มีย่อได้ด้วยเด้อ ย่อทำไม มีเทียน แล้วเขาเอาเทียนมาทำไมเยอะแยะวะ โอ้โห ทางแบบ อันนี้ ล้างจริงปะเนี่ย เทียนเต็มเลยอะ เออ จุดเทียนแบบ อะไรวะ โอ้โห อ่า เกมกระตุกนะ มีอะไรไหมเนี่ย อ้าย อะไรน่ะ เงาเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร อะไร ป้า ไอ้ อะไรอะทุกคน อะไรอะ อะไร อะไรวะ โอ้ ไม่เงยตกใจหมดเลยแม่งอะไร ในนี้มีตัวอะไรอยู่ด้วยทุกคน โอ้พระเจ้า เอาแล้วอย่างนี้เราจะรอดยังไงวะ เออแล้วอย่างนี้เราจะรอดไปไหมเนี่ย แสดงว่าถ้าถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ย เดินเข้าไปปุ๊บ เออเราต้องหาทางหลบอีนี่เหรอ แล้วหลบยังไง เราจะหลบยังไงวะ ต้องวิ่งหนีเหรอ เพราะว่ามันมีย่อ ย่อแล้วก็ โอ้ อือหือ อะไรเนี่ยแม่เจ้า นี้เราต้องวิ่งหนีหรือเปล่านะ นี้หลบได้ไหมอย่างนี้หลบนี้เหรอ โอ้โหถ้าได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงเอ่อ เมื่อกี้สังเกตอยู่เหมือนกันว่าได้ยินเสียง ไอ้ไอ้ที่มันถืออะอะไรนะตะเกียงใช่ไหมถ้ามีเสียงติ้งเนี่ย ต้องวิ่งละหรือไม่ก็ซ่อนหรือเปล่าหลบ อย่าไปจ้องมันใช่ป่ะเออเพราะมันหันมาแล้วคือจ้องเราเว้ย โหแม่ง โอ้ย ไอชิบหายเอ้ย เออเออนะ โคตร โคตรเลยอะแม่ง jump scare สุดเลยรอบนี้ ระวังเด้อ แล้วคือเราต้องเข้าเข้าไปไหนวะ โอ้ย อือหือ แล้วแม่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมันอยู่ที่ไหนอ่ะ อือหือ ไอ้นี่ เราต้องฟังเสียงดีๆด้วยนะถ้ามีเสียงติ้งขึ้นมาเตรียมวิ่งเลย ตอนนี้เราอยู่นี่นะ งั้นเรา เดิน เดินค้นหาอะไรก็ไม่รู้ก่อน อย่าเจอเด้ออย่าเจอ แม่ง โอ้โหเนาะ น่ากลัวจัด นี่อะไรอะ ตรวจสอบ เอา เอาแสดงว่าเราต้องหาไอ้พวกนี้ให้ครบเหรอ โอเค งั้นเราเดินหาก่อนละกัน อย่ามาเด้อ ไม่เงย เดิน หืม แม่งน่ากลัวชิบหายเลย โอ้ยร้อนหลังเลยทุกคน ต้องมาหาของแล้วก็ หลบเลี่ยงหลบเลี่ยงอีนั่นอีก ตัวอะไรก็ไม่รู้ แม่งเอ้ย อย่าเด้ออย่าเด้อ เรามาเราไปที่ไหนวะเนี่ย งงทางแล้วตอนเนี้ย อุ๊ยเจอละ เจออันนี้ละ โอเค เจอแล้ว อย่าเด้อ โอ้ยเนาะ อย่านะอย่านะ ผมไม่น่ากลัวจัด แล้วแล้วแม่งก็ต้องลุ้นอีกนะ ว่ามันจะมาทางไหนอ่ะ โอ้โห แม่ง จำสแกร์สุด สวัสดีไม่น่าไปสวัสดีเลย หาก่อนนะ ฟังเสียงดีๆเด้อทุกคน อย่านะอย่านะ อย่านะ แม่งนั่งตัวเก่งเลยอะ อ๋อเจอละนี่ไง ต้องกี่ตัววะ ตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โห อย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อแม่ง เออ ต้องไปทางไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ไหน เราอยู่ตรงนี้ โอเคเราอยู่ตรงนี้ งั้นเรา เออ อืม อ่ะเจอละเจอละ โอ้โว โว กลับไปทางเดิมไหม ทำแสงไปดีกว่า อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ อย่ามาตอนอย่ามาตอนนี้แล้วกันแม่งภาพกระตุกอีโลด อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่ามาติ้งกันตรงนี้นะ โอ้ยแม่ง ถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ่าเจอโถง โอ้ โอ้ อะไรวะนี่เหมืองจริงปะเนี่ย นี่ แล้วก็มีอะไรให้อ่านด้วยนะ เออเป็นกระดาษไม่ไหม้ เขายังไม่ตายแต่เป็นคำลวงชั่วนิรันดร์เทพแห่งความประหลาดไม่สามารถตายได้ เราเปิดประตูประตูเก่าแก่ ดวงตาผู้พิทักษ์ของมันเฉยชาไปนานแล้วพระนามของพระเจ้าของเรา ความสัตย์ของเรากุญแจของเรา เขาคือสิ่งที่เป็นอยู่ซึ่งไม่ควรเป็น อีหยังวะ อีหยังวะทุกคน อะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง โอ้ อะไรวะน่ะ เออยังดีนะ เจออีตัวประหลาดนี่แค่รอบเดียวเจอหลายรอบนี่โอ้โห เครียด อุ้ย อันนี้เราเก็บมานี่หว่า อะไร อะไรอะรหัสเหรอ อะไร อะไรวะ เออ มันคืออะไร ฮะ ไม่ทำอะไรวะ อ๋อมันให้หมุน หมุนแล้วไงอะ เดาเหรอ เออ ดูยังไงวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องลองดูไอ้พวกนี้ก่อน มีหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าห้าแถวเหรอ ห้าคนหรือเปล่า หนึ่งสอง เออ แล้ววงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม อะไรวะเนี่ย ดาว เอ้าแล้วแม่งเราจะรู้ยังไงวะเดี๋ยวดูใหม่สิ วงกลม อ๋อนี่ไง วงกลมเอ่อวงกลม เป็นตัวเหมือนตัว Z เนาะ วงกลม เอ่อวงกลม เป็นตัว Z ตัว Z ตัว Z แบบไหนวะ เออนี่ตัว Z อ๋อมันเรื่องอย่างนี้โอเค อันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อสามเหลี่ยมนะ เอ่อสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เป็นเหมือนวงกลม วงกลมเลขหกหรือเปล่านะ วงกลมเลขหก เออวงกลมเลขหกเหรอ อะไรอ่ะ อันนี้ป่ะ เออคล้ายๆกันแล้วก็ อีกอันนึงเป็นดอกจิกนะ เป็นตัว E ใช่ไหมน่าจะเป็นตัว E นะ ตัว E E E ตัว E อืมตัว E เออตัวนี้ อันนี้เป็นดาว ดาว อะไรอ่ะ เอ่ม อะไรวะ มีสามเหลี่ยมมีแฉกข้างล่าง เหมือนธนูเหมือนธนูแฉก เหมือนธนูแฉก เหมือนธนูแฉก เอออันนี้แล้วก็วงกลมไปแล้วต่อไปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม ตัว Z นะ ตัว Z ตัว Z เหมือนอันแรกเลยว่ะ ตัว Z ตัว Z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  เอ้ย เออ แล้วก็อันสุดท้าย สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเหมือนกันเหรอ สามเหลี่ยมเหมือนอันข้างบนก็เป็นหางอะดิ ใช่ไหม เอาใช่ปะนี่ เอ้าไม่ใช่เหรอ เอ้า งั้นก็ อ๋อนี่มันมีสามเหลี่ยมขึ้นใช่ไหม ถ้าสามเหลี่ยมขึ้นนี้ เราก็ต้องมาเดา สามเหลี่ยมลง นี้เราก็ต้องเดาแล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวนะสามเหลี่ยมลงเหรอ สามเหลี่ยมลงเป็นรูปอะไร เอ่อ อันนี้เปล่านะ มันไม่มีบอกว่ะ งั้นเราต้องมาเดาอันล่างแล้วล่ะ อันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ง โอ้โหแม่งตกใจหมด โอ้ย โว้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 น้ำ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  เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเดี๋ยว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 เรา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 แล้วเรายังไง เรา เรายังไงไปไม่ได้แล้วแล้วยังไงเดินไปเหรอ โว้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  บุ้ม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 อุ๊โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เรามาอยู่ โอ้ เอ่อ what the เอ่อ เรา เราต้องไปไหน เอ่อ เราต้องไปไหนวะ อยู่ใต้น้ำด้วยอะ เออ เราต้อง มันมี มีตัวประหลาดอยู่ ตัวปลาหมึกยักษ์ป่ะน่ะ อันนี้มีบ้าน อันนี้ นี้มีให้อ่าน อะไรอะ คำสาปแห่งท้องทะเล The Enochian Necronomicon ในที่สุดคนงานเหมืองแร่ก็พบกับมันแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะทำพิธีกรรม และรบกวนการอัญเชิญนายแห่งท้องทะเล คนงานเหมืองคนหนึ่งตระหนักว่าพิธีกรรมจะทำให้เกิดน้ำท่วมโลก ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแทงคนอื่นด้วยเศษใบมีดแห่งเวทมนต์เอลดาว นายตอบโต้ด้วยการสาปแช่งคนงานเหมืองซึ่งตอนนี้ระหกระเหินไปในเหมือง ที่คอยป้องกันการอัญเชิญและป้องกันน้ำท่วมโลกตลอดไป ฮะ
Ethan,
อี ธาน
I told you to stay out.
พ่อบอกแล้วไงว่าให้ออกไป
Damn it.
ให้ตายสิ
Look, it's dangerous in here.
ฟังนะที่นี่มัน อันตราย
I'll read your story later.
พ่อค่อยอ่านเรื่องราวของลูกทีหลังนะ
Okay?
ตกลง ไหม
And, um,
แล้วก็
please don't tell your mother I'm in here.
อย่าบอก แม่ว่าพ่ออยู่ในนี้เข้าใจไหม
All right? Okay. Now, you go.
โอเค ตอนนี้ไปละ ไ ปไปกลับบ้านซะ
Get back home.
ฮะ ฮะ พ่อทำอะไรวะ เอ้า อ้าว อ้าว เอ๊ะ อันนี้ อันนี้ที่เราอ่านเนาะ ใช่ โอ้โห นี่อะไรอะ ตอบกลับ ขอคำชี้แจง เรียนคุณคาร์เตอร์ สำนักงานสิทธิบัตร และเครื่องหมายการค้าแห่งสหรัฐอเมริกา ได้รับจดหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตามการร้องขอคำอธิบายเพิ่มเติม ว่าเหตุใดสำนักงานนี้จึงปฏิเสธสิทธิบัตร ห้าสองเจ็ด เอฟ สอง ดี ที่คุณเพิ่งส่งมา ตามที่เราได้อธิบายในจดหมายฉบับที่แล้ว สิทธิบัตรถูกปฏิเสธเนื่องจากการละเมิดสิทธิบัตรที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ เราได้ทำการบันทึกจากคุณมากกว่า สี่สิบแปด ครั้ง ในการขอสิทธิบัตรที่ส่งมาในช่วง สิบหก เดือนที่ผ่านมา ไม่มีใครประสบความสำเร็จ และทุกคนต้องเผชิญกับความท้าทายเช่นเดียวกับคุณ คุณคาร์เตอร์ เราพิจารณาเรื่องนี้และเรื่องในอนาคต ขอแสดงความนับถือ เจมมากิ ผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ พ่อเหรอ คุณคาร์เตอร์นี่ปู่หรือเปล่าที่ขอเรื่องอะไรเนี่ย นี่อะไรวะ จดหมายของคุณพ่อนะ เดล เอามันออกไปจากห้องใต้ดินของเราซะ เอามันออกไปให้หมด ฉันเบื่อที่จะเดินบนชีวิตที่ล้มเหลวทุกครั้งที่ไปที่เครื่องซักผ้า ฉันไม่ได้ล้อเล่น เอาออกไปเองหรือให้ฉันเผามันกัน ทำไมพ่อเกลี้ยวกล่อมจังวะ เอาไอ้ที่เข้าไปเมื่อกี้คือ เราเข้าไปได้ยังไง โอ้ my gosh เออ ก็ขอจบเบาะแสน่าตกใจกันเพียงเท่านี้นะทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องแล้วก็นักสืบของเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเบาะแสหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย